บนผืนน้ำแยงซีที่ยาวที่สุดของประเทศจีน มีสิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่จนโลกต้องจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ เขื่อนสามผา สุดยอดแห่งวิศวกรรมมนุษย์ที่ต่อกลอนกับพลังธรรมชาติได้อย่างสง่างาม มันสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เมตร ทอดยาวมากกว่า สองพันสามร้อย เมตร สูงจากคอนกรีตมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ทุกก้อนคือพลังแห่งความมุ่งมั่นของวิศวกรจีนที่รวมพลังสร้างกำแพงยักษ์ กั้นสายน้ำที่ดุร้ายที่สุดในเอเชีย ภายในมีกังหันไฟฟ้า สามสิบสอง เครื่อง พร้อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดยักษ์ที่ผลิตพลังงานได้มากกว่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย เมกะวัตต์ มากพอที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตคนนับร้อยล้านทั่วประเทศ แต่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่นี้คือการท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์ การควบคุมน้ำหลากมหาศาลให้กลายเป็นพลังงานแห่งความเจริญ สัญลักษณ์แห่งความกล้าและท้าทาย เขื่อนสามผา แม่น้ำแยงซี